สวัสดีครับพบกับช่างบุ๋มในช่องช่างบุ๋ม Channel วันนี้ช่างบุ๋มจะพามาดูวิธีการถอดล้างแอร์ยี่ห้อ Trane ขนาด 24,000 BTU เรามาเริ่มจากการถอดฝาหน้าพร้อมตัวแสดงสถานะการทำงานของตัวเครื่องปรับอากาศออกก่อนนะครับ สกรูยึดทั้งหมดนะครับของฝาครอบจะมีทั้งหมด 6 ตัว จะมีด้านหน้า 3 ตัว ด้านล่างอีก 3 ตัวใกล้ๆกับ ตัวบานสวิง เมื่อเราทำการแง้มบานสวิงดูด้านใน เราจะพบว่าฝุ่นและเชื้อรามีจำนวนมาก หลังจากที่เราทำการขันสกรูออกทั้งหมด 6 ตัวนะครับ ก็ทำการงัดฝาหน้าออกมานะครับเบาๆนะครับ แล้วก็ถอดออกมาได้เลย หลังจากถอดฝาครอบหน้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาทำการถอด แจ็คของตัวมอเตอร์บานสวิงนะครับ จะอยู่ ตรงบริเวณแผง PCB board นะครับ ก็บีบนิดนึงแล้วก็ดึงออกได้เลย ตัวถาดน้ำทิ้งจะไม่มีสกรูยึดนะครับ จะมี เขี้ยวล็อกอยู่ทั้งหมด 4 จุด เนื่องจากว่าเป็นแอร์ใหญ่ 24,000 BTU แล้วก็ตัวถาดน้ำทิ้งก็จะมีสายท่อน้ำทิ้งนะครับ รุ่นนี้ดีหน่อยนะครับ ก็จะมีเหมือนสปริงนะครับ ล็อกเกี่ยวไว้นะครับ แล้วก็ดันขึ้นนิดหน่อยก็หลุดแล้ว หลังจากที่เราทำการถอดตัวถาดน้ำทิ้งออกเสร็จเรียบร้อย เราก็จะเห็นตัวใบพัดลมโพรงกระรอกนะครับ ย้ำเลยครับ ตัวนี้ถอดยากมาก เดี๋ยวช่างบุ๋มจะถอดให้ดูว่า การถอดตัวใบพัดลมโพรงกระรอกเนี่ย หรือที่เราเรียกกันว่าใบพัดลมโบเวอร์ มีวิธีการอย่างไร เราเริ่มต้นนะครับ เราก็ต้องทำการถอดสกรูยึด ตัวแผง Evaporator ออกก่อน จะอยู่ด้านซ้ายนะครับจำนวน3ตัวนะครับ ทีนี้นะครับเรามาทำการถอดตัว ใบพัดลมโบเวอร์ออกนะครับ สกรูยึดตัวใบพัดลมโบเวอร์เห็นไหมครับ เราต้องคลายนะครับ สกรูยึดฝาครอบมอเตอร์ออกก่อนนะครับ แล้วทำการใช้ไขควงเนี่ย งัดขึ้นนิดหน่อย ครับเราก็จะเห็นสกรูยึดตัว ใบพัดลมโบเวอร์ติดกับตัวแกนมอเตอร์ การขันออกเราก็ต้องใช้นะครับ ไขควงงัดข้างหนึ่ง แล้วก็นำไขควงอีกตัวหนึ่ง มาขันออกนะครับ ถึงจะดึงออกได้ เมื่อเราทำการถอดสกรูยึดใบพัดลมโบเวอร์ออกแล้วนะครับ เราก็มาทำการถอดตัวใบพัดลมโบเวอร์ออกจากแกนมอเตอร์นะครับ โดยการยก แผง Evaporator ทางด้านซ้ายที่มีสกรูยึดทั้งหมด 3 ตัวที่เราถอดออกก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วก็ถอดตัวลูกยางประคองออก แล้วก็ดันแผง Evaporator ขึ้น และดึงใบพัดลมโบเวอร์ออกมาทางซ้าย เมื่อเราสังเกตดูแกนมอเตอร์ดีๆนะครับ ตัวที่เรายึดเนี่ยมันจะเลยเข้าไปด้านในของตัวฝาครอบ ตัวมอเตอร์ใบพัดลมโบเวอร์ ดังนั้นเมื่อเราจะขันเนี่ย เราจำเป็นต้องถอดฝาครอบมอเตอร์ขึ้นเล็กน้อยแล้วก็งัดอย่างที่ช่างบุ๋มบอกนะครับไม่งั้นเราไม่สามารถมองเห็นสกรูยึดระหว่างตัว แกนใบพัดลมโบเวอร์กับตัวแกนมอเตอร์ได้ หลังจากที่เราทำการถอดใบพัดลมโบเวอร์ออกมานะครับเราก็ สังเกตเห็นนะครับหรือสังเกตดูดีๆนะครับว่า มีฝุ่นเกาะค่อนข้างเยอะจำนวนมากนะครับพวกนี้นะครับ เป็นแหล่งสะสมฝุ่นสิ่งสกปรกต่างๆเชื้อรานะครับแล้วก็เป่ามาใส่ตัวเรานะครับดังนั้นแนะนำให้ล้างทุกๆ6เดือน เมื่อเราทำการล้างนะครับอุปกรณ์ต่างๆที่ถอดออกไปเสร็จเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็น ฝาครอบต่างๆใบพัดลมโบเวอร์ทีนี้เราก็มาทำการจัดการด้านในนะครับนั่นก็คือชุดแผง Evaporator ช่างบุ๋มก็จะลงฟองน้ำผสมกับน้ำยานะครับทำการล้างครับให้สะอาดนะครับหลังจากนั้นก็ใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงฉีดแผง Evaporator ฉีดตัวชุด body นะครับให้สะอาดจนเรารู้สึกว่าสะอาดเราก็พอนะครับหลังจากนั้นเราก็ไปทำการฉีดชุดคอยล์ร้อนนะครับด้านนอกนะครับก็ให้สะอาดตามที่เราคิดว่า มันสะอาดเพื่อที่จะสามารถระบายความร้อนได้เราก็พอแค่นั้น นี่ก็เป็นอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับที่ช่างบุ๋มได้ทำการถอดออกไปเพื่อล้างนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้ากากถาดน้ำทิ้งใบพัดลมโพรงกระรอกนะครับฝาครอบนะครับฟิลเตอร์ การล้างนะครับใช้เวลาล้างค่อนข้างนานนะครับเนื่องจากก็ เรื่องของความสกปรกเรื่องของการถอดเพื่อจะนำไปล้างนะครับ แอร์แต่ละยี่ห้อนะครับการล้างนะครับก็ไม่เหมือนกันการถอดก็ไม่เหมือนกัน และบางยี่ห้อนะครับยี่ห้อเดียวกันคนละรุ่นนะครับการถอดล้างก็ไม่เหมือนกันนะครับเราต้องใช้ความชำนาญในการล้างถอดบ่อยๆล้างบ่อยๆมันก็จะมีความชำนาญเอง แต่ก็หวังว่าทุกท่านนะครับที่ได้ดูคลิปนี้นะครับก็จะคง นำไปนะครับ ปรับปรุงประยุกต์ใช้นะครับกับแอร์หลายๆยี่ห้อได้หลังจากที่เราทำการล้างเสร็จนะครับอย่าลืมนะครับจาระบีนะครับช่วยในเรื่องของการหล่อลื่นแล้วก็ ลดนะครับความร้อนนะครับของการเสียดสีได้ หลังจากที่ล้างอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาทำการประกอบเข้าไปนะครับ ตอนนี้ช่างบุ๋มใส่ใบพัดลมโบเวอร์เข้าไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ขันสกรูนะครับ เรามาทำการขันสกรูเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ ใช้ไขควงข้างหนึ่ง งัดค้างไว้ และใช้ไขควงอีกตัวหนึ่งนะครับ ทำการขัน นี่ครับ ค่อนข้างยากครับ ไม่ได้ง่าย แต่ ทำได้นะครับ แค่ต้องใช้เวลา เมื่อเราทำการยึด สกรูกับตัวใบพัดลมโบเวอร์กับมอเตอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาทำการประกอบแผง Evaporator นะครับ ใส่ลูกยาง ใส่ถาดน้ำทิ้งเข้าไปนะครับผม แล้วก็เตรียมใส่อุปกรณ์ฝาครอบนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่เราถอดไปนะครับ ก็ประกอบให้เรียบร้อยพวกฟิลเตอร์นะครับ สุดท้ายนะครับ ช่างบุ๋มหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อย และอย่าลืมกดติดตามให้ช่องช่างบุ๋ม Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบุ๋มด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่างบุ๋มขออนุญาตสวัสดีครับ